สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมอลำทุกคณะ และ เอฟ ซี แฟนคลับช่องฮักสตาร์พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
ยังคงเป็นกระแสร้อนบนโลกโซเชียลอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีของแพรวพราวแสงทอง หมอลำซิ่งชื่อดังที่ช่วงหลังมานี้เจอดราม่ารายวัน ทั้งเรื่องเปิดรับบริจาคการเงินส่วนตัว รวมไปถึงชีวิตรักกับแฟนหนุ่ม ที่ชาวเน็ตบางกลุ่มจับตามองไม่วางตา ล่าสุดกลับมีเรื่องให้พูดถึงอีกครั้งเมื่อบอสเอพี่สาวคนสนิทแพรวพราว
ประกาศเดินหน้าร่วมงานแพรวๆต่อ โดยไม่สนทางเพจดังฝั่งเมืองนอก โพสต์จ้องเล่นงานให้คนตรวจสอบธุรกิจร้าน เนื่องจากเลือกอยู่เคียงข้างแพรวๆ เรื่องนี้บอสเอจะมีความคิดเห็นยังไงไปฟังกันดูค่ะ
จะเอาเราไปแขวนทำไมเราไม่ได้ด่าอะไรใครสักหน่อยเออ ตลกอืม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะบอสเอโอเคนะคะ หลายๆคนส่ง inbox เข้ามาเป็นเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปสนใจค่ะอย่าไปให้ค่า มีแต่ผีบ้าทั้งนั้นแหละค่ะที่เอาเรื่องไร้สาระไปนั่งโพสต์นั่งแขวนนั่งด่าคนอะไรอย่างเงี้ย มนุษย์ปกติเขาไม่ทำกันหรอก จริงค่ะ ไม่จำเป็นต้องมานั่งชี้แจงอธิบายคุณเป็นใครคุณจะมาตรวจสอบหรืออะไรบ้าบอโอ้ตลก อย่าไปบอกน้ำพี่บ้า เอฟ ซี ค่ะมันเป็นบ้าอย่างเงี้ยวะ อืม กสิพี่บ้าตัวนอนนางดาผู้นั้นผู้นี้อยู่ว่าสัน <laughs> ก็ถึงบอกไงคะให้เวรกรรมจัดการแต่บอสเอจะติดจรวดให้แค่นั้นแหละไม่พูดอะไรมากเจ็บคอ <laughs> ไม่ชี้แจงอธิบายอะไรใดๆด้วยค่ะไม่จำเป็นต้องชี้แจงอะไรให้ใครอืม ไม่ให้ค่านะคะ กำลังใจขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ เห็นเราจ้างแพรวพราวไปร้านจะมาปั่นเหรอเพื่ออะไรอ่ะตลก คนเขาทำมาหากินคุณจะไป ทำร้ายเขาทำไมอ่ะเออเขาไปทำอะไรคุณ คือแค่ดูแค่นี้อ่ะคนมีการศึกษาคนมีวุฒิภาวะ เขาอยู่เขาเลือกอยู่แล้วว่าเขาจะฟังใครหรืออธิบายยังไงอ่ะ
อีด้าดี
เออ เหมือนคนทำมาหากินเหมือนร้านเนี้ยจ้างแพรวไปร้านอย่างเงี้ยคุณจะไปตามด่าเขาเอาเขาไปแขวนหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณบ้าหรือเปล่าอืม
หนูเล็ก ไม่มี
เออเขาจ้างของเขาคุณไม่ไปดูก็เรื่องของคุณมันมีคนที่ดูค่ะ
วันนี้ชี นี่มัน นี่บันไดละเพิ่ม บันได ไม่ใช่รถที่เหมือนรถที่
คุณไม่ไปก็มีคนอื่นดูค่ะ
รถต้องเดินรถ
ไม่ไปก็นอนอยู่บ้านเฉยๆแหละค่ะไม่ต้องมาไม่ได้ชวนคุณนะคะ
ได้
โดนทุกคนค่ะ ไม่เป็นไร อย่าไปให้ค่าคนแบบนี้ คนประสาทอะไรคะกสิพิบาตัวมนุษย์ปกติผู้ใดเขาสิไปโพสต์ด่าคนน่ะ เอฟ ซี ขาอีวีเด ผู้ใดเสียเรื่องผู้นั้นมาด่าเอาเรื่องผู้นั้นผู้นี้มาบอกไม่เอาหรอกมันโดนแล้ว
เพื่อนยังอยู่ที่เดิมได้ไง
ไม่เป็นไรค่ะ อย่างที่บอสเอพูดแหละ ปล่อยให้เวรกรรมจัดการ แต่บอสเอจะติดจรวดให้แค่นั้นหลักไม่พูดอะไรเยอะ ใครทำอะไรก็จะได้แบบนั้น
ไฟฟ้าเราไฟ
อืม ไม่พูดเยอะเจ็บคอ <laughs> เราทำมาหากินสุจริตค่ะ
ลำหนึ่งไกลๆ
ไหน
น่าจะมาจากสนามบินสุวรรณภูมิ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้
ค่ะเรียกว่างานนี้บอสเอ no สน no care คนที่เข้ามาก่อกวน แถมยังจะติดจรวดกรรมให้คนคนนั้นด้วย ครั้งนี้บอสเอยังคงตอกย้ำมิตรภาพพี่สาวที่แสนดี ที่กล้ายืนหยัดเคียงข้างแพรวพราวแสงทอง ไม่ว่ารอบๆนั้นจะมาพร้อมดราม่าเยอะแค่ไหนก็ตาม งานก็คืองาน เราไม่ได้ทำอะไรผิดจะกลัวทำไมบอสเอได้กล่าวไว้ค่ะทุกคน ดูคลิปจบแล้วทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ สามารถพูดคุยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ส่วนคลิปนี้แอดต้องขอลาไปแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า